Appennino Colossus ที่ซ่อนอยู่ในเทือกเขาอิตาลี มันอาจจะไม่ได้อยู่ในรายการท่องเที่ยวที่คุณอยากจะไปจนถึงตอนนี้ แต่คุณจะเพิ่มมันลงในรายการแน่ๆเมื่อได้ยินเรื่องราวของมัน มันเป็นรูปปั้นขนาดมหึมาที่ตั้งอยู่ในแคว้นตัสคานี ประเทศอิตาลี ซึ่งเป็นที่จับตามองมานานหลายศตวรรษ มันมีความสูง สิบเอ็ด เมตร ซึ่งน่าทึ่งมาก Appennino Colossus ได้รับการออกแบบให้เป็นดั่งผู้พิทักษ์ของภูเขา Appennino และถูกสร้างขึ้นเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วโดยฟรานเชสโกที่หนึ่ง เดเมดิซี แล้วรู้ไหม รูปปั้นได้รับแรงบันดาลใจจากเทพนิยายโรมัน หากคุณโชคดีพอที่จะได้ไปเยี่ยมชมวิลล่าเดมิดอฟในอิตาลี คุณจะรู้สึกถึงความลึกลับและความงามของสวนยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา และคุณจะได้เห็น Appennino Colossus ที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงซึ่งสภาพไม่ค่อยสู้ดีนัก แต่ไม่ต้องกังวลไป รูปปั้นยังสบายดีอยู่ มันถูกบริหารจัดการโดยหน่วยงานท้องถิ่นของฟลอเรนซ์ และเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม เมื่อคุณเห็นรูปปั้น คุณจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นภาพของชายสูงอายุกำลังนั่งยองๆที่ชายฝั่งของทะเลสาบในท่าทางที่ดูอ้าซ่านิดหน่อยและเหมือนจริง มันยังดูเหมือนว่ารูปปั้นกำลังกดหัวของสัตว์ประหลาดทะเล และน้ำก็พุ่งออกจากปากของงูลงสู่สระน้ำด้านหน้าของรูปปั้น รูปปั้นไม่ได้สวมเสื้อผ้าและมีหินงอกหินย้อยอยู่ตรงเคราหนา ผมยาวแสดงถึงการหลอมรวมกันของมนุษย์และภูเขา เพื่อเพิ่มความสมจริง ครั้งหนึ่ง รูปปั้นสามารถเหงื่อออกและร้องไห้ด้วยน้ำที่ไหลผ่านเครือข่ายของท่อที่ไหลผ่านร่างกาย ในฤดูหนาว บางครั้งมันก็จะถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งย้อย หากคุณกำลังวางแผนไปเที่ยวที่นี่ จะเป็นการดีที่สุดถ้าขึ้นรถบัสจากฟลอเรนซ์ เทือกเขาเอลฟ์มีความลับบางอย่างอยู่ เรื่องราวต่อไปนี้เกี่ยวกับนักปีนเขาชาวฝรั่งเศสที่สามารถร่ำรวยขึ้นได้ในทันทีจากการปีนเขามงบลอง แต่ที่เขาพบนั้นไม่ใช่แหวนทองคำหรือแหวนเพชรธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ เขาบังเอิญเจอกล่องโลหะที่เต็มไปด้วยอัญมณีล้ำค่ามูลค่าประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ตอนนี้คุณอาจสงสัยว่าสมบัติดังกล่าวไปอยู่บนไหล่ภูเขาที่สูงที่สุดในยุโรปตะวันตกได้อย่างไร กลับกลายเป็นว่าอัญมณีเหล่านี้เป็นของผู้โดยสารหนึ่งในสองเครื่องบินแอร์อินเดียที่ตกที่นั่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นี่สินะ ของจากอดีต สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นักปีนเขาของเราซึ่งพยายามพิชิตยอดเขาให้ได้บังเอิญเจอสิ่งที่ซ่อนอยู่โผล่ออกมาจากน้ำแข็งและหิมะ เขาสามารถเก็บของที่อยู่ตรงนั้นได้อย่างง่ายดายและมีความสุขไปตามเส้นทางของเขา แต่เขาเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องและส่งมอบมันให้กับตำรวจท้องที่ เจ้าหน้าที่ต้องตามหาเจ้าของเดิมหรือครอบครัวของพวกเขา และมันไม่ใช่เรื่องง่าย อัญมณีเหล่านี้ถูกซ่อนไว้นานกว่า ห้าสิบ ปี และไม่มีใครเดาได้ว่าเป็นของใครกันแน่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เทือกเขาเอลฟ์ถูกเปิดเผยความลับบางอย่าง หนึ่งปีก่อน นักปีนเขาสองคนพบกระเป๋าจดหมายทางการทูตจากเครื่องบินลำเดียวกับที่บรรทุกอัญมณีล้ำค่า เป็นเรื่องน่าทึ่งเมื่อหลายปีต่อมา สิ่งประดิษฐ์ดังกล่าวยังคงโผล่ขึ้นมาให้เห็นบนธารน้ำแข็ง แน่นอนว่ามันมีข้อเสียสำหรับเหตุการณ์แบบนี้ บางคนกังวลว่านักปีนเขาที่ไม่มีประสบการณ์อาจจะพยายามเข้าถึงพื้นที่นี้เพื่อค้นหาสมบัติให้ตัวเอง แต่พูดตามตรงนะทุกคน พื้นที่ปีนเขาอย่างมงบลองไม่ใช่ที่เดินเล่นในสวนสาธารณะ มันต้องใช้ทักษะ ประสบการณ์ และความอดทนในการพิชิตยอดเขาที่น่ากลัว เก็บกระเป๋าของคุณเพื่อไปยังกรีซจุดหมายต่อไปของเรากัน คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับถ้ำเวเดลิสหรือเปล่า มันตั้งอยู่ในภูเขาเพนเทลี่ไม่ไกลจากทางตะวันออกเฉียงเหนือของเอเธน และเป็นจุดยอดนิยมสำหรับการมาหาประสบการณ์น่าขนลุก ผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนที่นั่นรายงานว่ามีน้ำหยดขึ้นข้างบน มีเสียงแปลกๆ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมไม่ได้ ลูกไฟกลมๆเรืองแสง และอื่นๆ ผู้กล้าคนหนึ่งเล่าถึงการผจญภัยในถ้ำด้วยกล้องอินฟราเรดของเขา เขาจับภาพสิ่งที่ฟังดูเหมือนเสียงร้องประสานเสียงในภาษากรีกโบราณ และถึงขนาดบันทึกสิ่งที่ดูน่ากลัวซึ่งอธิบายไม่ได้ใกล้กับใจกลางถ้ำ รู้สึกได้ผจญภัยหรือยัง ทำไมไม่ลองไปเที่ยวถ้ำเดวิลิสดูล่า หลังจากขับรถผ่านทางลาดคดเคี้ยว คุณจะต้องทิ้งรถไว้ที่จุดเริ่มต้นของถนนลูกรัง หลังจากเดินขึ้นไปบนเส้นทางที่ไม่มีป้ายหรือสัญลักษณ์ใดๆแล้ว คุณจะเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพแบบพาโนรามาของกรุงเอเธนที่ทอดยาวไปถึงอ่าวที่อยู่ใกล้เคียง ในที่สุด หลังจากผ่านไปประมาณ ยี่สิบห้า นาที คุณจะเห็นช่องเปิดรูปพระจันทร์เสี้ยวในหินที่นำไปสู่ถ้ำ บางคนที่เคยมีประสบการณ์เดินไปที่ถ้ำจำได้ว่า รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่รุนแรง เมื่อเข้าไปในถ้ำแล้ว พวกเขาตระหนักว่าไม่สามารถไปต่อได้มากกว่านี้ เนื่องจากอุโมงค์ที่นำออกจากถ้ำถูกปิดกั้น แต่มันก็ไม่สามารถหยุดคุณจากการจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตน่ากลัวที่อาจแฝงตัวอยู่ในเงามืดได้ โอ้ สิ่งต่อไปนี้ที่ซ่อนอยู่ในเทือกเขาคาเพเทียนในโรมาเนียคือบูเซจิ Sfinx ซึ่งเป็นหินน่าทึ่งที่ดูเหมือนกับของอียิปต์มาก มันเกิดจากหินก้อนใหญ่ที่ถูกลมกัดเซาะเป็นเวลายาวนาน และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ บูเซจิ Sfinx อาจจะดูเหมือน Sfinx ของอียิปต์จากมุมหนึ่งเท่านั้น แต่นั่นไม่ได้ทำให้ผู้คนหยุดคิดและพูดถึงตำนานต่างๆเกี่ยวกับมัน บางคนบอกว่า Sfinx ของอียิปต์จริงๆแล้วสร้างขึ้นจาก Sfinx ของบูเซจิ ซึ่งมีอุโมงค์กาลเวลาหรือทางเดินที่มีพลังงานเชื่อมระหว่างทั้งสองอยู่ คนอื่นเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกของเราเป็นคนสร้าง Sfinx และถึงขนาดตั้งฐานบนที่ราบสูงในเทือกเขาบูเซจิอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีตำนานที่อ้างว่าบูเซจิ Sfinx มีพลังในการรักษา ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนตอนอาทิตย์ตก แสงจากดวงอาทิตย์จะก่อตัวเป็นพลังงานบางอย่างรอบใบหน้าของ Sfinx ซึ่งมีผลในการรักษาผู้ที่มาชุมนุมกันในบริเวณใกล้เคียง ผู้คนมาจากทั่วทุกมุมโลกเพื่อสัมผัสกับปรากฏการณ์นี้ แล้วรับความวูบวาบจากพีระมิดที่มีพลังงานบางอย่าง บางคนถึงกับอ้างว่าได้รับการรักษาจากมัน คนอื่นอ้างว่าได้ยินบีชบอยด้วย คุณรู้ใช่ไหม เพลง Good Vibration ไง เอาเถอะ เมื่อก่อนคนไม่ค่อยมีความรู้เรื่องธรณีวิทยา ผู้คนเคยสร้างเรื่องราวต่างๆนานาว่าภูเขามีความเป็นมาอย่างไร ภูเขาไฟฟูจิก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งมีตำนานอันน่าทึ่งที่เล่าขานสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนในเอเชีย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาผู้หนึ่งกำลังลำบาก ชายยากจนผู้นี้ไม่สามารถปลูกอะไรบนที่ดินที่แห้งแล้งของเขาได้ และครอบครัวของเขาก็ทุกข์ระทม แต่แล้วคืนแห่งโชคชะตาก็มาถึง เขาตื่นขึ้นเพราะเสียงแผ่นดินไหว เขาคิดว่ามันคือจุดจบของโลก และปลุกครอบครัวของเขาให้หนีออกจากกระท่อม ด้วยความประหลาดใจ พวกเขาได้เห็นการกำเนิดของภูเขาขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือภูเขาไฟฟูจิอันยิ่งใหญ่ นี่คือปาฏิหาริย์ การปะทุทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ และในที่สุดชาวนาคนนี้พร้อมกับครอบครัวของเขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาถึงกับตั้งชื่อเท่ๆอย่างฟูจิยามะให้ภูเขานี้ ซึ่งมีความหมายว่าภูเขาที่ไม่มีวันร่วงโรย ญี่ปุ่นตั้งอยู่ในพื้นที่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ใช่ มันอยู่ตามขอบด้านตะวันตกของวงแหวนไฟ ซึ่งเป็นเส้นรูปเกือกม้าขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก ตะวันออกของเอเชีย และชายฝั่งตะวันตกของอเมริกา มันเป็นสถานที่ยอดฮิตในการเกิดเหตุการณ์ทางธรณีวิทยาทุกประเภท เช่น การระเบิดของภูเขาไฟและแผ่นดินไหว นี่อาจฟังดูเซอร์ไพรส์ แต่จริงๆแล้ว ภูเขาไฟฟูจิคือภูเขาไฟ มันมีจำนวนการปะทุที่ไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเกิดการปะทุมากกว่า สิบห้า ครั้งตั้งแต่ปีคศเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งสุดท้ายที่เกิดการปะทุมีการเกิดแผ่นดินไหวรุนแรง ซึ่งมากกว่า แปด ตามมาตราริกเตอร์ การปะทุครั้งสุดท้ายของภูเขาฟูจิเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด มันรุนแรงมาก จนหมู่บ้านใกล้เคียงน่าจะสูญหายไปในภัยพิบัติภูเขาไฟ เป็นเวลาหลายศตวรรษที่ไม่มีใครยืนยันได้ว่าหมู่บ้านนี้เคยมีอยู่หรือไม่ เมื่อเวลาผ่านไป เมืองใหม่ๆก็ถูกสร้างขึ้นบนที่ซึ่งควรจะเป็นซากที่เหลือของการตั้งถิ่นฐานก่อนหน้านี้ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา นักวิจัยขุดลึกลงไปและพบเถ้าภูเขาไฟและซากอาคารที่ไหม้เกรียม ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าหมู่บ้านและการทำลายล้างนั้นแท้จริงแล้วมีอยู่ ปัจจุบันภูเขานี้ถือว่าสงบแล้ว หลังจากมีสัญญาณการปะทุของภูเขาไฟครั้งสุดท้ายในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ฮ่า ค่อยยังชั่วหน่อย